อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะครับพี่ไบค์มาพร้อมกับกล่องสุ่มทาสแมวเย้ ปรบมืออีกแล้วปรบมืออีกแล้ว เป็นกล่องสุ่มนะครับจากเพจ Miss Night นะซึ่งจะเป็นแบบว่าแมวน้อยน่ารักพี่ไบค์เคยรีวิวไปแล้วนะเมื่อ
เคยรีวิวไปหลายๆคลิปแล้ว
หลายคลิปแล้วเนาะอย่างมีคอลเลกชันไอ้นี่คอลเลกชันฝนตกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขามีอีกหลากหลายคอลเลกชันเลย่นะครับแล้วก็ล่าสุด
แต่จริงๆนะเขามี ใช แต่จริงๆนะเขามีเกมเป็นของตัวเองด้วย
ฮะ ใช่นี่ฉันกำลังจะพูดเธอแย่งฉันพูดอ่ะ
แล้วเธอเคยเล่นแล้วแต่เธอก็ไม่เคยอัดคลิปลง
ใช่ ชื่อเกมว่า Cat Paradise นะครับซึ่งพี่ไบค์เนี่ยเคยอัดคลิปแล้ว
แต่ไม่ได้ลง
และพี่ก็ตัดต่อแล้วแอปหลุดเข้าใจไหม
แล้วยังไงต่อ
พอมันแอปมันหลุดปุ๊บฉันตัดตัดตัดมาเรื่อยๆแล้วแอปมันหลุดไงหลุด
แต่ก็เลยหมดฟิล
โดยไม่มีอะไรกั้นฉันเลิกเลย <laughs> สงสารมากแต่จะบอกว่าเป็นเกมที่น่ารักมากๆเลยก็คือเราเนี่ยจะสามารถเลี้ยงแมวนะครับในแอปได้แล้วแมวของเราเนี่ยจะสามารถไปเขาเรียกว่าอะไรพี่โกไปสแกนอะตามบาร์โค้ดต่างๆเพื่อให้เปิดได้แมวขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแล้วก็มีกาชาปองให้เปิดชุดอลังการเป็นแมวแบบเยอะมาก
อ่า แล้วคือแมวแต่ละตัวนะ character น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่พี่แบบปลื้มมาก
สมมุตินะเราไปสแกนบาร์โค้ดผงซักฟอกเราก็จะได้แมวแบบหนึ่งเราไปสแกนบาร์โค้ดทิชชู่เราก็จะได้แมวอีกแบบหนึ่ง
ใช่ แต่พี่ไบร์ทจำได้ว่ามันจะมีบาร์โค้ดอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็น
มาม่า
มาม่ารสหมูสับอันนี้เนี่ยเป็นบาร์โค้ดที่ได้ตัว rare แบบ Legendary เลยเป็นตัวในตำนานเลยใครที่เล่น Cat Paradise นะครับลองไปสแกนนะฮะมาม่ารสหมูสับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับ <laughs> แบรนด์หนึ่งอย่างนี้เหรอต้องอย่างนี้เหรอ
เออ
อ่ะวันนี้นะคะพี่ไบค์ก็ได้สั่งนะครับจากน้องบุ๋มนะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็เขาจะมีเพจของเขาก็คือเพจ Cat Eye Art นะครับก็คือว่าเป็นเพจที่ชอบวาดน้องแมวเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทาสแมวนะซึ่งหลายๆคนเป็นทาสแมวอยู่แล้วพี่ไบค์เชื่อนะครับอันนี้นะเป็นกล่องสุ่ม Midnight นะครับซึ่งก็จะเป็นน้องแมวหนึ่งใน character ที่น้องบุ๋มออกแบบนะครับและจะบอกว่าพี่ไบค์เนี่ยเห็น Midnight มาตั้งแต่พี่ไบค์อยู่ม.5 แล้วอะ 17
ก็คือน้องบุ๋มเป็นรุ่นน้องพี่ไบร์ท1 ปีไหม
12 ปีแล้วฉันรู้จักตัวละครนี้มา12 ปีแล้วซึ่งตอนนี้น้องได้รับความนิยมมากๆแล้วก็ได้ออก art toy คนไปแย่งกันจองเลยพี่โก
อ่า
อ่ะมาเปิดเลยดีกว่านะฮะ ทาดา
ก็คือเห็นโทนสีเคยรู้เลยว่ามิดไนท์
เยอะมาก ใช่คือเห็นโทนสีแล้วรู้จริงๆคือชอบโทนสีแบบนี้อ่ะชิ้นแรกอันนี้ก่อนเลยอ้ายจะลองกี่เลยเพราะว่าพี่ไบร์ทเนี่ยชอบอะไรนะ
ช่วงนี้กำลังบ้ากับที่คาดผมไง
ใช่พี่ไบร์ทกำลังบ้าที่คาดผมอยู่ช่วงนี้นะครับลองใส่ดูซิเฮ้ยแต่จริงๆไซส์มันอ่ะเด็กก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะ
ใช
เนี่ย่น่ารักมากเลยแล้วคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะโบตัวเนี้ย
ถอดได้
มันถอดได้นั่นหมายความว่าถ้าเรามีโบหลากหลายสีอ่ะเราก็เอามาเปลี่ยนได้
อ๋อ ไหนถอดออกมาดูซิเหมือนที่โบมันมีแบบเป็นลายด้วยอ่ะ
นี่ไงโบมเป็นลายนะครับเป็นลาย
มิดไนท์ใช่ไหม
Midnight อยู่บนก้อนเมฆนะครับน่ารักเนาะแล้วใส่สบายด้วยนะคือน่ารักมากเลยตอนนี้พี่ไบร์ทกลายเป็น Midnight <laughs> มาดูชิ้นต่อมานะครับอุ้ยชิ้นนี้พี่โกน่าจะได้ใช้นะชิ้นนี้เป็นกระเป๋าชิ้นนี้เป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กก็ได้ไหมไม่ได้อ๋อเป็นกระเป๋าใส่เอกสารนะครับซึ่งตัววัสดุทำดีมากนะครับอันนี้เขาใช้เหมือนเป็นยาง PVC อ่ะมันมีความแบบกันน้ำด้วยนะ
ขอจับ PVC
ใช่ไหมมันมีความกันน้ำนะครับ
ใช่มันซับมีข้างในเป็นซับผ้าทำซับผ้าอีกชั้นหนึ่งนะ
ซับผ้าด้วยนะครับทำดีมากเลยนี่แล้วเป็นลาย Midnight นะครับเป็น Midnight อยู่บนอะไร
ก้อนเมฆกำลังหลับอยู่แล้วก็นับแกะ
ต้องนับแกะด้วยนะครับคือเรื่องราวของ Midnight ก็คือเขาเป็นแมวที่เข้าไป
ดูแลความฝัน
ของขวัญ <laughs> คือเขาเนี่ยจะไปช่วยกำจัดฝันขวัญร้าย
ฝันร้าย เธอลองดูดีๆเธอลองดูดีๆเขารายละเอียดเขาเก็บแน่นนะ
อ๋อตรงแกะใช่ปะแบบนับแกะแล้วแกะเยอะมาก
ไม่ใช่มามีแกะ100 ตัวมีนั่นด้วยนะนี่
มีแกะนี่ละคางอ๋อ
ไม้ไงแบบว่าคนไล่แกะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่โบโบปี๊บ โบปี๊บโบปี๊บไงใช่นะคะคนเลี้ยงแกะก็คือต้องมีแบบไม้ไล่แกะเหรอเขาเรียกอะไร
ใช่ ใช
นะครับต่อมาเป็นชิ้นนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นมัดโบมาน่ารักมากเลยนะฮะไม่กล้าแกะนะครับกลัวเดี๋ยวมันมัดได้ไม่เหมือนเดิมนะฮะเราจะแกะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเซตเป็นสติกเกอร์ครับเป็นสติกเกอร์นะครับซึ่งมีเยอะมากๆเลยนะครับนี่นะครับอันนี้สามารถแกะใช้ได้จริงๆนะครับ
่ ซึ่งเราจะไม่ใช้
จริงๆ
มันน่ารักอ่ะอุ้ยชอบอันเนี้ยเป็นไม่
จริงๆแบบ เนี่ยเป็นมงกุฎอะไรอันนี้เหรอ
ใช่อันนี้ Midnight X แม่มด
อะไร ก็แม่มดเนี่ยก็คือน้องบุ๋มน้องบุ๋มเนี่ยเป็นพี่เป็นแบบว่าพี่สาวแม่มด
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เป็นพี่สาวแม่มดอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็คือตัวบุ๋มเองเขาจะมี character ประจำตัวในเรื่อง Midnight ด้วย
ใช่ใช่นะครับชอบมากเลยอ่ะแล้วคือชอบความอะไรรู้ไหมความ exclusive แบบว่าของแท้คือต้องเป็นแบบว่าสติกเกอร์เนี้ยเหมือนตัว A อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมสติกเกอร์แปะจะแบบว่าต้องเป็นตัว
เป็นตัว M Midnight
M Miss Night นะครับอันนี้ถามว่าใช้ไหมไม่ใช้นะฮะตั้ง่แต่ที่ไบสะสมมาตั้งแต่แรกๆแล้วคือไม่เคยใช้เลยเก็บมาตลอด
ไม่ใช จริงๆอ่ะมันจะมีอันที่เราเคยรีวิวเป็นผ้าพันคอไปเลยด้วยนะ
ใช่นะครับผ้าพันคอทุกวันนี้พี่โกยังใช้อยู่เลยอ่ะคือเมื่อกี้คิดคำว่าคอโกพร้อมกันเป็นผ้าพันคอเลยนะอันนี้เป็นพูดถึงผ้าพันคอแล้วผ้าพันคอมาเหรออ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นไอ้นี่
เอามาห่ม ไม่ใช่ก็อย่าเรียกผ้าพันคอสิผ้าคลุม
ผ้าคลุมนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ผ้าคลุมอันนี้เป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าผ้าใช่นะครับแล้วคิดดูสิเวลาแบบว่าไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตเราแบบหยิบขึ้นมาเฮ้ย
กระเป๋าผ้าเหรอ ไม่
มันมีความแบบไฮโซ
ไม่เธอไม่เอาเดี๋ยวมันเลอะเนื้อเลยเพื่อ
เอาเหรออ๋ออะเวลาไปเรียนพิเศษไงเวลาไปเรียนพิเศษหรือว่าไปช็อปของเล่นร้าน
ใช่
PonyTHShop เนี้ยเราก็สามารถถือกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบเนี้ยแล้วนางแบวมากคือ
เดี๋ยวนะโอ๊ยอันนี้เป็น
บนท้องฟ้ามีหลายตัวละคร
แสดงว่าอันนี้คอลเลคชันนี้ที่เอามาให้เป็นคอลเลคชันเกี่ยวกับนับแกะไง
ก้อนเมฆ
เธอฉันแอบเห็น character นาง
นี่ไง
กระต่ายชื่ออะไรนะ
ใช่มีกระต่ายจำชื่อไหมลูน่าไหมลูนาติกหรือมีอยู่ 2ตัว
จำชื่อไม่ได้นางเป็นกระต่ายแบลนะแต่เป็นกระต่ายแบลที่เป็นผู้ชาย
ชุบเธออย่าบอกสิทำฉัน ยอะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้บอกก็คือจริงๆแล้วอ่ะน้องคนน้องอ่ะคือตัวสีเขียวๆตัวพี่เนี่ยสีชมพูนะครับซึ่งตัวพี่เนี่ยชอบทำตัวแบวแบวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งก็จะกำลังจะบอกความลับเลยตัวชมพูตบตัวเขียวเลยจ้ะบอกไม่ให้บอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นพี่โกบอกไปแล้วไงเมื่อกี้
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ เห็นไหมเขามีเรื่องราวของเขาอ่ะ
ใช่ น่ารักนี่
มันน่าติดตามไง
อีกอันนึงอันนี้คงต้องแกะแล้วแหละอันนี้คงต้องแกะนะครับฟึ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 บ
สมุดเหรอ
ถามว่าตั้งแต่สมุดคอลเลกชันนู้นเลยเราเคยใช้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช้ยังเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้เลย
เธอฉันรู้แล้วแหละ
อะไร
ต้องสละตู้หนึ่งตู้เป็นของสะสมมิดไนท์
หุยดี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 เดี๋ยวทำช่อง
เอา เซเลอร์มูนออก
เหรอไม่นะ <laughs> อ่ะอันนี้นะคะเป็นเซตสมุด Midnight นะคะอุ้ยมีหลายลายมากนะครับคือจะบอกว่าแมสที่ปิดปากอ่ะพี่เบย์ก็สั่งของ Midnight เหมือนกันนะ
ใช่มีหลายลายนี่ไงอันที่สองอ่ะมีนะ
เนี่ ย นี่เป็นสองลายนี้สองลายนี้อ๋อแล้วก็มีลายนี้ด้วยพี่โกใช้ลายนี้พี่โกใช้
อ่า ใช่
ใช่นะครับอันนี้ก็คือสมุดเนี่ยเขาจะมีหลายลายนะครับแล้วเขาไม่ได้มีแค่ลายข้างหน้านะมีลายข้างหลังด้วยนี่เห็นไหมแล้วแต่ละลายก็คือจะมีกิมมิคของเขาอะไรเงี้ยอย่างที่เบสชอบเลยอ่ะคืออันนี้พี่โก เนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจุด
ดวงดาว
เป็นดวงดาวเห็นไหมซึ่งดวง
นี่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 ซิกนัส
พี่โกรู้ด้วยซึ่งดวงดาวแต่ละดวงก็จะมีความน่ารักนะครับมีแบบว่ารูปร่างต่างๆซึ่งแบบว่าบางอันเป็นดาวจริงๆบางอันเป็นดาวที่
นั่นไงซิกนัสชัวร์ๆเลยอยู่ที่บนอยู่บน
ไหนนี่เหรอ
ใช่ซิกนัส
ซิกนัทคืออะไรนะเกียวกะเหรอ
เคียวเคียวเคียวกะ
เกียวกะนะฮะยังไม่หมดมีต่ออีกนะครับสิ่งนี้อันนี้น่ารักมากไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์คือจะบอกว่าดูถุงที่ใส่อ่ะยังน่ารักเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า
แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ไม่กล้าแกะกลัวถุงขาดมากเลยอ่ะพี่ไบร์ท
ยังไงก็ต้องแกะเพราะอยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่โกเขาเรียกว่า washi tape นะครับ washi tape ก็คือเป็นคล้ายๆ feel แบบสกอตเทปนะครับซึ่งเป็นลายต่างๆของ
ก็เทปเหรอ
Midnight คือจะบอกว่าอันเนี้ยคนที่เป็นทาสแมวอ่ะแล้วแบบว่าถ้าเกิดเขาแบบว่าชอบแบบพวก stationery หรือทำเค้กหรืออะไรแล้วแบบว่าเอาเนี้ยไปแปะตามแบบว่าถุงปิดเค้กอะไรอย่างเงี้ยปิดคุกกี้อย่างเงี้ยคือมันมีความน่ารักมากนะครับเนี่ยแล้วแต่ละอันจะเป็นคอลเลกชันของเขานะอันนี้เขาเรียกว่า
เออ
washi tape นะครับนี่น่ารักมากเลยอ่ะอันเนี้ยกล้าใช้ปะ
ไม่
อันนี้ฉันกล้าชิ้นต่อมาอันนี้เป็นเป็นแมสนะเป็น Midnight นะคะ Free Layer Fabric Mask นะก็คือเป็นแมสผ้าเห็นไหมนี่ไงลายนี้พี่ไปใช้ประจำมากๆเลยนะคะเพราะว่าน่ารักมากแล้วก็อันนี้เป็นลายสีชมพูอันนี้คุณแม่ใช้นะคุณแม่ใช้แล้วก็ลายนี้ก็เป็นพี่ไบค์ใช้เหมือนกันแล้วก็ลายสุดท้ายอันนี้เป็นพี่โกใช้แต่อันนี้เอาให้มาเป็นอะไรนะไซส์เด็กเนาะที่มาในกล่องลุ้นเป็นไซส์เด็กเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีแจกกันเพราะฉะนั้นฟังให้ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไปฟังกติกาท้ายคลิปนะฟังไว้ก่อนชึบนี่ชิ้นนี้เล ยอ้ายฉันอยากใช้มากซีรีส์แรกอันนี้คือซีรีส์แรกนะครับซึ่งไม่มั่นใจว่าหมดไปหรือยังนะฮะหมดไปหรือยังไม่รู้แต่คือบอกเลยว่าน่ารักน่าสะสมแล้วราคาไม่แพงด้วยอันเนี้ย
โอ้น่ารักอะเป็นโบข้างหลังใหญ่ๆ
น่ารัก อันนี้จริงๆพอแกะพอเขาบล็อกหูไว้เฉยๆนะครับนี่ไงมีแบบบงมีโบนะครับ
บล็อกหูไว้ ฉันเอาไปใส่กุญแจร้านดีกว่า
นี่ไงเอาไปใช้ได้เลยพี่โกกำลังหากุญแจร้านอยู่นะครับ
ไม่เอาอะเดี๋ยวเลอะ <laughs> เดี๋ยวเลอะยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมดอ่ะอันนี้เป็นพวงกุญแจอะคริลิก Miss Night นะครับคือชอบความที่เขาแบบว่าลง detail ต่างๆคือขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ยตัวใช่ตัวพวงกุญแจตัว
เออ ตัวพวงกุญแจ
keychain เนี่ยเขายังเลือกที่มันเหมาะกับความเป็น Miss Night เลยอะนึกออกไหม
อ่าฮะ ใกล้หมดยังเนี่ย
ยังไม่ใกล้อ่ะใกล้แล้วก็ได้ใกล้แล้วก็ได้อ่ะชิ้นนี้เป็น memo นะคะเป็น memo เป็น memo
memo ก็คือกระดาษโน้ต
ใช่กระดาษโน้ตขอดูก่อนนะโอ้
ก็คือลายก็เป็นคอลเลคชันเดียวกับพวกสมุดใช่ไหม
ใช่นะครับก็คือแบบนับแกะกำลังจะนอนแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ลายน่ารักเนาะดูดิแต่ละลายอ่ะแล้วคือให้มาหลายแผ่นเหมือนกันนะคือกระดาษดีแล้วก็สกรีนกระดาษมาสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ หมดยังเนี่ย
ยังไม่หมดเหลือชิ้นสุดท้ายเป็นชิ้น
นี่คือตอนนี้กำลังถ่ายคลิปกลางคืนเรากำลังจะ midnight แหละ
พี่โกง่วงแล้ว คือเอ้ยเฮ้ยเป็นชิ้นที่แบบ เธอฉันเห็นตั้งแต่แรกมันคือชิ้นนี้แต่ฉันจะอยากจะหยิบเป็นชิ้นสุดท้ายเพราะไม่คิดว่าเขาจะให้มาในกล่องสุ่มด้วยมันเป็นของ limited มันคือสิ่งนี้ Oh my god เรซินนั่น
<laughs> คืออะไร limited ที่ตอนนั้นเปิดให้จองกันแบบพึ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 บหายแป๊บเดียว
ใช่แล้วคน ใช่แล้วคนไปแย่งกันจองมาแล้วพี่ไบค์อะจองรู้สึกว่าเขาจะมี50ตัวพี่ไบค์เป็นคนที่52แล้วแบบโหยจะร้องไห้นึกว่าจะไม่ได้แล้วเขามาให้มาในกล่องสุ่มอ่ะขอเปิดเลยแล้วกันนะ
นะฮะ <laughs> ได้ครับ
ขอเปิดเลยแล้วกันอันนี้ก็คือจะเป็นเรซิน Miss Night นะครับจะเป็นแบบว่าน้อง Miss Night ที่ออกมาเป็น figure สวยๆเป็น art toy ให้ดูกล่องด้านหลังก่อนนี่อันนี้เป็นกล่องคลุมนะครับ
นี่นี่นี่ข้างๆเขามี Facebook อะไรด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหนจริงเหรอนี่ไงมี Facebook แล้วก็ Instagram ใช่ไหมพี่โก
ใช่ Midnight
ของ Miss Night นะครับส่วนคนวาดนะก็คือเพจ Cat Eye Art นะครับไปตามกันได้แฟบ
นี่ไงมีลายเซ็น Cat Eye Art
ว้าย Cat Eye Art แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยลายเซ็น Miss Night ใช่ไหมหรือว่าเป็นลายเซ็นของคนที่เป็นแบรนด์ที่ทำร่วมกันพี่โก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาจจะใช่นะฮะก็คืออันนี้คือเขาร่วมทำกับอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์ art toy อะแต่อันนี้เป็นลายเซ็นน้องบุ๋มนะฮะเป็นลายเซ็นของ
ครับ
Cat Eye Art นะครับเปิดเลยนะ
จ้า
ทาดาดาดา อุ้ยอะไรอะคืออะไรเอ่ยอันนี้เป็นโบส่วนอันนี้เป็นอะไรไม่รู้เขาเขียนว่าเป็นอ๋อ
หน้าต่าง โบ
ก็คือเป็นนี่ไงเขาร่วมกันนะฮะเขาร่วมกันสองแบรนด์พี่โกเปิดออกมาเปิดได้นะเป็นเหมือนหน้าต่างอันเนี้ย
อ่าฮะ
หน้าต่างเปิดมาท่าน น่า <gasps> รักมากคืออะไรอะ
ไฮเป็นจดหมายจาก GM
ใช่เป็นจดหมายนะคะเป็นจดหมายของ Midnight Hi I am Miss Night นะ Cat of the Night Sky Nice to meet you เป็นแบบแมวแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับเขาทำมาน่ารักมากๆเลยอะอ่ะแกะเลยนะคะเปิดออกมาเลยนะมาดูน้องกันน้องจะน่ารักขนาดไหน1 2 3ชึบ ทาด ว้าวน้องน่ารักมากอุ้ยอันนี้
ทำไมน้อง เป็นแบบต้องมาประกอบร่างเองเหรอ
ใช่น้องต้องมาประกอบร่างเองวิธีการประกอบเรซินนะฮะเราต้องวางไว้ก่อนแล้วเราก็ต้องหยิบมาทีละ1ชิ้นชิ้นที่1เป็นอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบเรซินที่การประกอบอย่างที่เคยดูแล้วเขาทำมาแบบพวกเรซินชิ้นใหญ่ๆเลยนะคือจะเป็นการต่อแบบโดยใช้แม่เหล็กอ่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมเขาจะดูดเข้าไปเลย
อืม
นะครับเขาจะดูดเข้าไปเลยแบบนี้ฟึบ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 แล้วก็
หมุนหัวได้ใช่ไหม
อะไรนะ
มันจะหมุนคอได้ไหม
หมุนคอได้ไหมหรอ
หรือว่ามันเป็นบล็อกของมันอยู่แล้ว
ได้อยู่นะ
อืม
แต่ก็กลัวถลอกนะมีอันนี้เป็นแขนนะครับแล้วก็อ๋ออันนี้แขนอีกข้างหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็มีหางนะครับหางก็ติดงี้อุ้ยนี่ไงเห็นไหมเขาดูดเข้าไปเลยนะครับส่วนชิ้นนี้เป็น
โบ
เป็นโบงั้นเราต้องถอดคอใหม่ก่อนนะ <laughs> อุ้ยแม่เหล็กติดชึบใส่มาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่น้องเข้าไปเลยแบบนี้ฟึบเรียบร้อยไหมพี่โก
ร้อยน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักมากแล้วคือจะบอกว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นนะคะในการลงเขาเรียกว่าลงดวงดาวที่เป็นดวงดาวยามค่ำคืนเนี่ยคือเขาลงชิ้นต่อชิ้นเลย
อ่าฮะ
เป็นงาน handmade ที่ทำชิ้นต่อชิ้นเลยนะครับ
ซึ่งคนลงก็คือน้องบุ๋ม
ใช่แล้วก็เนี่ยการไล่สีของตัวเรซินต่างๆนะคือทำดีมากๆเลยนะครับตาก็จะเป็นเหมือนตาแก้วใสๆแบบนี้นะแล้วข้างในจะมีดวงดาว
ใช่แต่ว่าลายสีตาก็คือจะเป็นลายแบบว่าลายเส้นของน้องบุ๋มเลยอ่ะ
ใช่น่ารักมากแล้วคือจริงๆอ่ะพี่ไบร์ทสั่งอันนี้ไปแล้วมันตรงกับวันเกิดพี่ไบร์ทพอดีชุบน้องบุ๋มก็เลยให้ของขวัญวันเกิดมาด้วยนะครับดีใจมากคือจริงๆอ่ะได้ของขวัญจากบุ๋มมาโดยตลอดนะซึ่งน้องบุ๋มชอบวาดรูปให้พี่ไบร์ทนะครับเพราะว่าน้องบุ๋มเป็นรุ่นน้องพี่เนาะพี่ไบร์ทก็ชอบลายเส้นมากๆและจะบอกว่าโลโก้ร้านพี่ไบร์ทไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชันซูเปอร์ไบค์คือเป็นน้องบุ๋มออกแบบทุกอันเลยนะครับอันนี้เป็นของขวัญวันเกิดน่ารักมาก oh my gosh เป็นถุงผ้าลายพี่ไบร์ทอ่ะดูดิเห็นไหม
ลายโพนี่ทีเอชช็อป
ใช่ลาย PonyTHShop นะครับแล้วก็มีดวงดาวต่างๆ <laughs> ข้างหลังเป็นเซเลอร์มูนนะคะเป็นเครื่องแปลงร่างของเซเลอร์มูนนั่นเองก็คือน้องบุ๋มรู้ว่าพี่ชอบเซเลอร์มูนอันนี้จะบอกว่าไม่ได้เป็นภาพ art official แล้วเอามาแปะนะน้องวาดใหม่เลย
วาดใหม่ทั้งหมด
ใช่น้องวาดใหม่ทั้งหมดเลยอะ oh my god แล้วมีแบบว่าขนหางพี่ไนท์
หามิดไหน
มีหางมิดไนท์มาด้วยโอ้ยชอบจังเลยอะ
แล้วจะบอกว่าอันนี้ไม่มีขายที่ไหนนะ
ใช่อันนี้มีอันเดียวในโลก
limited ชิ้นเดียวในโลก
ใช่อันนี้มีชิ้นเดียวในโลกดีใจจังเลยขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้อันนี้ในเพจ MissNight มีขายนะอ่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกชิ้นในเนี้ยเพจ MissNight มีขายนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้ขายเป็นกล่องสุ่มลองไปถามดูว่าอันนี้พี่ไปถามส่วนตัวไงก็คือไปถามขอเป็นกล่องสุ่มพิเศษ
อ่า
เขาก็จัดมาให้ของในคอลเลกชันนี้นะซึ่งจริงๆ MissNight เนี่ยเขาจะมีเป็น season ก็คือเขาจะเปลี่ยนคอลเลกชันไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
เคยเห็นมีซากุระด้วย
มีแบบ sweet ขนมอ่ะ
มี winter ด้วยไหมเฮ้ยพี่ไบร์ทมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ จริงน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วนอกจากพวกนี้มีอย่างอื่นอีกไหม
จริงๆเขามีอีกหลากหลายอย่างเลยพี่โก
แล้วถ้าเกิดอยากได้อ่ะทำไง
ถ้าเกิดอยากได้ก็เข้าไปตามเพจ MissNight กับเพจ Cat Eye Art นะฮะเดี๋ยวพี่โก
จริงๆเขาลงขายในเพจไหนกันเนี่ย
สองเพจเลย
จริงเหรอ
ก็คือ Miss Night อ่ะ
ช่องทางในการซื้อง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายมากง่ายมากไปตามที่เพจ Cat Eye Art กับเพจ Miss Night เดี๋ยวเพจทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะอ่ะ
อะไร
แจกไง
อ่ะฮะ
แจกไง4รางวัลนะคะเป็นแมสไซส์เด็กนะครับไซส์น้องๆเลยนี่ทำมาให้น้องๆเลย4อันจริงๆเขาทำมาให้พี่ไบค์แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นกล่องสุ่มไงเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไซส์อะไรมาเราได้ไซส์เด็กมานะครับเราก็เลยเอามาแจก4รางวัลง่ายๆบอกเลยว่ากติกาทุกเกมของพี่ไบค์ง่ายมากแค่เข้าไปในเพจ PonyTHShop นะพี่โกจะโพสต์กิจกรรมเอาไว้นะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์และตอบคำถามง่ายๆว่าตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรโอ้ยง่ายมาก4รางวัลรับไปเลยส่งฟรีๆถึงบ้านไม่เสียเงินเลยสักบาท
ครับ รางวัลละ1ชิ้น
รางวัลละ1ชิ้นนะและที่สำคัญ
ที่จะสุ่มให้
พอพี่ประกาศรางวัลแล้วให้คุณพ่อหรือคุณแม่พิมพ์ที่อยู่มาให้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กันอีกนะของรางวัลตีกลับมาที่พี่ไบค์ตลอดพี่เอากลับไปแจกคนอื่นเลยนะโอ้
บางทีใครแบบเสียสิทธิ์พี่ไบร์ทไม่ส่งนะเอามาแจกน้องๆหน้าร้านเลยนะ
ใช่ พี่เอาไปแจกน้องๆหน้าร้านเลยนะเพราะไปแจกจริงๆนะครับเอาเป็นว่าวันนี้พี่ไบค์ดีใจมากๆเลยนะคะทั้งของ Midnight แล้วก็ทั้งของขวัญวันเกิดที่ได้จากน้องบุ๋มนะครับขอบคุณน้องบุ๋มด้วยนะครับจากเพจ Cat Eye Art นะครับใครอยากจะให้พี่ไบค์แกะกล่องสุ่มอะไรแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดปิ๊งปิ๊งกดกระดิ่งนั่นเองนะครับวันนี้พี่คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมกดดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดติดตามด้วยนะคะตกลงน้องเป็นผู้หญิงนะ
มันเป็นผู้หญิงเหรอ
น้องเป็นผู้หญิง
มินไนท์คือผู้หญิง
หรือมินไนท์เป็นผู้ชาย
หรือมินไนท์เป็นผู้ชาย
เอ๊
ใครเป็นแฟนคลับมินไนท์มาตอบหน่อย
เฮ้